คนนี้คือคนที่นั่งข้างหน้า
ข้างหน้า
จะมีจุดเล็กนิดเดียวแต่แม่เนี่ยเห็นแล้วแบบเป็นมันเป็นรอยแบบดินปืนอะตรงเนี้ย
ติดมา
ติดมาติดสีเขียว
ยาเขียวถู
โอ้ขมเหมาพวกขมเหมามันเนาะ
ตอนแรกอาจจะช้ำแต่ตอนนี้ดีขึ้น
เอายาเขียวถูพอจะถูยาเขียว
นิดนึงนะ
คนหลังยาเขียวถูถู
คนหลังจุก
คือคนที่เจอมากที่สุดคือคนหลังไอ้ไตเติ้ล
โอ้
จุกเลย
เอาอย่างนั้นตรงนี้ฝึก
ตกใจครับ
ใจเสีย
ตกใจ
แต่คนที่ถูกก็คือคนหนานี่ คนหลังมันบัง
รวมไปเป็นไรออกไปข้างนอกลุงนี่เป็นประธานอสม
ขี่คันนี้นะคะ
อย่าลืมกราฟเด้อ1 2เลยอย่าลืมกราฟ
ไอ้เปลือกระเบิดเนี่ยมันที่ผ่านไปทางไหนอย่างงี้วิทออกไปอย่างงี้ วิ่งวิทครบไปไงควรใกล้อัน
มันตกทางหน้าแกเลย
ผ่านปิ้วมาไง แต่ว่าเนี่ย
ก็มาก่อกวนเนี่ย
คนมาที่หลังจะมองไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์เองเลยแล้วเราควรมัน
เนี่ยควันตึ๊บเลยนะลุงเนาะ
โอ้แม่นไอ้ควัน
พอมันระเบิดตึ๊บมันผ่านไหน
เคยได้ยินดังแบบนี้ไหม
ไม่เคยหรอก
ไม่เคยเลย
ได้ขึ้นนั่นแหละ แต่ส่วนมากก็ได้ยินแต่เสียง รถชนรถ ถ้ารถชนไฟดับอะไรก็พากันวิ่งออกไปดูแหละแต่นั่นมันเสียงนี่แหละ
เสียงตึ้มเราก็อยู่ในบ้านเลยไม่กล้าออกไปเลย
ไม่กล้าออกไปดอก
คิดเลยแหละว่าออกความรำคาญสร้าง นะทะเลาะวิวาทบริเวณนี้แล้วก็ใช้พื้นที่แนวแถบนี้แหละครับเป็นทางเลี่ยงหนี นะครับเพราะว่ามันมีเส้นทางที่จะสามารถนะเชื่อมต่อได้หลายพื้นที่ได้ นะครับ ซึ่ง
ไอ้คนในพื้นที่เนี่ยเนาะ จริงๆเพราะว่ามันก่อกวนดีแท้ๆ <laughs> ไม่รู้จะตำรวจช่วยดูแลจักหน่อยเนาะตามทางตามสายนางรองหลานทรายมันเชิงไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไรทุกวันนี้ จ้ะ นะ เล่นระเบิดเล่นอะไรทุกอย่างมีดปืนทุกอย่างเลยตลอดทาง พอ
ตอน4 โมงกว่า รับมานะ4 โมงกว่าๆแล้ว ที่ มาก็ไม่รู้มันรบกันดอกเห็นมันยื้อเห็นมันสอง ต่างคนต่างซ่อน หัวไซน่ะ แต่มีจอบมีเสียมดาบจอบยาว พอแต่เองสวนมามันคันหนามันออกไป ยะจะเกิดนั้นไปให้เหมยแหละ
ครับ
ที่นี่ เห็นไอ้จอบน่ะมันเงกเข้ามาหาเองก็เลยลบเข้าไปทางไหนไงระเบิดก็ตุ้มเลย ตุ้มก็เปลือก ระเบิดแต่มันผ่านตีรถเองไว้ไง ควนครบเลยในตัวรถเอง เห็นว่าหลานไม่เป็นไรเลย มายุดความดีโดนลูกหลง
ครับ
มันสองคนคนนี้ก็ป.1คนนี้
คนที่6 ขวบ
คนใหญ่9 ปี
ซ้อนอยู่ข้างหลังทั้ง
คนใหญ่อยู่ทางหลัง คนน้อยอยู่ทางหน้า
กี่คันคะมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มอเตอร์ไซค์ คู่รีมันสองคันแต่มันซ้อนกันทั้งคู่
สองคัน
เนี่ย
คันละสองคน
คันละสองคนแต่มันมีอาวุธ คือดามจอบ
สองคันนั้นเป็นคู่อริกันคือมาคนละคัน
ไม่รู้ว่ามันรบกันด้วยนะมาถึงน่ะ
น่ะ
เนี่ย
มาทางเดียวกันใช่ไหมคะ
ออกมาปั๊บก็ เองมาถึงพอดีไงล่ะ
ครับ
มาถึงมันตุ้มเลย
น่ะ
หูอื้อมาเลยนะ แต่มันก็ไม่ถูกอะไรไปถูกหลานหน่อยนึง
นั่งทำการบ้านครับ
เราต่อเราให้คุณยายฟังต่อ ทำการบ้านแล้ว แล้วเป็นยังไง
ไม่รู้จำไม่ได้
ได้ยินเสียงดังแล้วเป็นยังไงเหนื่อยเลย
เหนื่อย
เหนื่อยแน่นอก
ครับ
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
วันนี้ยังกลัวเสียงดัง
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ปกติก็จะเป็นเหนื่อย เสียงดัง
แล้ววันนั้นคิดว่าเป็นเสียงอะไรครับเสียงที่ดังอ่ะ
นึกว่าแต่รถชนกันครับ
พี่เลยคิดว่ารถชนกัน
แต่จริงๆแล้วมันเป็นเสียงระเบิดใช่ไหม
ครับ
บ้าง
ก็เขาเสียงดังเนาะอ้อมเนาะเสียงดังแถวๆตรงนี้แหละ ช่วง3 ทุ่มดังมากเลย ใช่นั่ง นอนฟัง ดูหนังอยู่ก็ได้ยินเสียง แล้ว4-5 ทุ่มก็เรียกเอาหลานมันหายใจไม่ได้มันแน่นมันช็อกเลยเอาไปโรงพยาบาลเลย
ยังไงคะ
น้องหายใจเร็วในหายใจแรง
อ๋อคุณยายเห็นเลยใช่ไหมว่าผิดปกติแล้ว
ก็ไปหมอเขาก็ อะไรนะเขาตรวจคลื่นหัวใจ แล้วก็ เช็ค
น้องบอกว่ายังไงไหมคะตอนนั้น
น้องบอกว่าหายใจไม่ออกเหนื่อย
น้องกลัวไหมพูดว่ากลัวไหมเสียงอะไร
มันกลัวดูมันเสียงดัง ถ้าเจอเสียงดังมาอะไรน้องมันจะเหนื่อย
แล้วคาดว่าเป็นเสียงอะไรคะวันนั้น
ก็คงจะเป็นระเบิดนี่แหละ ใช่